สามวิธีง่ายๆนะคะทำธุรกิจออนไลน์ให้รวยด้วยต้นทุนแค่ศูนย์บาทนะคะ ยุคนี้มันง่ายมากๆเลยนะคะ หากคุณอยากสร้างรายได้ด้วยการทำออนไลน์นะคะหนึ่งเลยวันนี้คุณต้องเปิดเพจและนำความรู้ที่มีอยู่ในตัวคุณขึ้นมาสอนคนนะคะ รู้หรือเปล่าว่ามันง่ายมากการเปิดเพจนะคะ เปิดแบบฟรีๆเลยค่ะ ไม่ต้องใช้ต้นทุนอะไรเลย แค่คุณมีมือถือเครื่องเดียวนะคะ เปิดเพจก็เหมือนกับการเปิดร้านค้า เปิดธุรกิจของคุณนะคะ แล้วเอาความรู้นะคะ ไม่ว่าคุณจะรู้เรื่องอะไรก็ตาม และสามารถช่วยแก้ปัญหาให้กับผู้คน นั่นแหละเอาออกมาสอนได้เลยค่ะ และสองเลยนะคะ วันนี้คุณมีทักษะอะไรนะคะ คุณสามารถนำสิ่งสิ่งนั้นนะคะ มาบอกผู้คนมาส่งต่อมาแชร์ หรือว่ามาสอนเพื่อให้เขาทำเป็น และนำเอาออกมาสร้างรายได้ได้เลยนะคะ ทักษะเป็นสิ่งที่ฝึกฝนได้ค่ะ วันนี้เราไม่เก่งนะคะ อย่าง krusunny เองนะคะ เก่งในการออกหน้ากล้องนะคะ เก่งในการช่วยแก้ปัญหาคนที่ไม่กล้าไม่มั่นใจนะคะ krusunny ก็เอาออกมาสอนนะคะ krusunny เองก็ไม่ได้เก่งมาตั้งแต่เกิด แต่ก็สามารถฝึกฝนได้นะคะ นี่แหละเป็นทักษะหนึ่งนะคะ และทักษะการทำการออกหน้ากล้อง การพูดนะคะ การทำคลิป การทำไลฟ์ เป็นทักษะที่ทุกคนในยุคนี้ต้องการมากๆเลยนะคะ ฉะนั้นแล้วทักษะเป็นสิ่งหนึ่งที่คุณฝึกฝนได้นะคะ อยากเก่ง อยากสำเร็จ อยากสร้างรายได้ อยากมีเงินบนโลกออนไลน์เราก็ต้องฝึกฝนค่ะ และสิ่งที่สามเลยนะคะ นั่นก็เป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดเลยนะคะ อย่าง krusunny และทุกคนนะคะที่ขึ้นออกมาสอนนะคะ ออกมาอยู่บนโลกออนไลน์มาแชร์มาส่งต่อ ก็คือการที่เราออกมาเป็นโค้ชหรือว่ามาเป็นครูนั่นเองค่ะ วันนี้ไม่ต้องเก่งให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แค่คุณคิดว่าคุณเริ่มเขียนกอไก่ได้ คุณก็สอนคนที่เขียนไม่เป็นแค่นี้เลยค่ะ หรือว่าวันนี้คุณมีความรู้อยู่อ่ะรุ่นพี่ปหนึ่งคุณขึ้นมาสอนเด็กอนุบาล นั่นก็หมายความว่าคุณสามารถเป็นครูเป็นโค้ชได้แล้วนะคะ เก่งเรื่องไหนนะคะ ก็ออกมาสอน มันเหมือนกับว่าเราออกมาเป็นครูให้กับตัวของเราเอง และเป็นครูให้กับคนที่ต้องการเรียนรู้นะคะ ทุกคนนะคะ มีคนของตัวเองอยู่แล้วนะคะ และสามวิธีนี้สามารถทำให้คุณสร้างเงินบนออนไลน์ได้อย่างแน่นอนค่ะ และเจอกับ krusunny ทวีวันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ